สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่สำคัญมาก ๆ ฉบับหนึ่งของประเทศเรากันนะครับ นั่นก็คือหลักสูตรแกนกลางวิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาถอดรหัสกันดูเลยว่า ตลอด 12 ปีในรั้วโรงเรียนเนี่ย เด็กไทยต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างในวิชานี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยสงสัยกันนะครับว่าเอ หลักสูตรที่ลูกๆหลานๆของเราเรียนกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่นะ วันนี้แหละครับ เราจะมาเปิดพิมพ์เขียวการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของเด็กไทย ตั้งแต่ชั้นป.1 ใสๆ ไปจนถึงม.6 เข้มๆ เลยครับ ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาของแต่ละชั้นปีนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับเครื่องมือชิ้นสำคัญ ที่เขาใช้ในการออกแบบและวัดผลการเรียนรู้กันก่อน ซึ่งบอกเลยว่านี่คือหัวใจของหลักสูตรฉบับนี้เลยครับ ในเอกสารหลักสูตรเนี่ย คุณผู้ชมจะเจอคำนี้บ่อยมากครับคำว่าตัวชี้วัด แล้วมันคืออะไรล่ะ พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือเป้าหมายที่ชัดเจน จับต้องได้ ว่าเมื่อเรียนจบบทนี้ หรือจบชั้นปีนี้แล้วเนี่ย นักเรียนต้องมีความรู้และทักษะอะไรติดตัวไปบ้าง เหมือนเป็นลิสต์ภารกิจที่ต้องเคลียร์ให้ได้นั่นแหละครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวชี้วัดเนี่ยมันก็มี 2 แบบนะครับ แบบแรกคือตัวชี้วัดระหว่างทาง อันนี้เปรียบเหมือนจุด checkpoint เล็ก ๆ ตลอดทั้งปีเลย เพื่อให้คุณครูได้เห็นว่าเด็กๆ ตามทันไหม มีพัฒนาการเป็นยังไงบ้าง ส่วนแบบที่ 2 คือตัวชี้วัดปลายทาง อันนี้คือเป้าหมายสุดท้าย คือเส้นชัยของปีนั้นๆ เลยครับ เป็นตัวตัดสินเลยว่านักเรียนผ่านเกณฑ์แล้วหรือยัง โอเค เรามาดูตารางนี้กันนะครับ จะเห็นภาพรวมเลยว่าภาระการเรียนรู้ในแต่ละชั้นเป็นยังไง สังเกตไหมครับว่าช่วงประถมศึกษาโดยเฉพาะป.3 เนี่ย โอ้โห พีคสุดเลย มีถึง 28 ตัวชี้วัด ทำไมล่ะ ก็เพราะว่านี่เป็นช่วงที่ต้องอัดพื้นฐานให้แน่นปึกเลยครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเนื้อหาที่ซับซ้อนขึ้นในระดับต่อไปนั่นเอง เอาละครับ พอเรารู้จักเครื่องมือกันแล้ว ก็ถึงเวลามาเริ่มสร้างบ้านคณิตศาสตร์ของเรากันดีกว่า เราจะเริ่มจากชั้นล่างสุดเลย รากฐานที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือช่วงประถมต้นป.1 ถึงป.3 ครับ หัวใจสำคัญของวัยนี้เลยนะ คือการทำให้คณิตศาสตร์มันจับต้องได้ครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ ในอากาศ แต่การนับลูกอม การช่วยแม่ทอนเงินเวลาไปซื้อของ การดูนาฬิกาว่าเมื่อไหร่จะได้เล่นเกม อะไรแบบนี้เลยครับ คือดึงคณิตศาสตร์เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ การเรียนรู้เรื่องคำนวณ ในช่วงนี้เขาออกแบบมาเหมือนการเดินขึ้นบันไดเลยครับ ค่อยๆ ไปทีละขั้น เริ่มจากป.1 ที่ต้องบวกลบเลขไม่เกิน 100 ให้คล่องก่อน พอขึ้นป.2 ก็จะเจอการคูณการหารเข้ามาเพิ่ม พอถึงป.3 ก็จะเริ่มเปิดประตูสู่โลกของเศษส่วนเป็นครั้งแรก เห็นไหมครับว่ามันค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องบวกลบคูณหารอย่างเดียวนะครับ เด็กๆ ยังได้เรียนทักษะอื่นๆ ที่จำเป็นกับชีวิตจริง ๆ ด้วย อย่างป.1 เนี่ยต้องแยกให้ออกแล้วนะว่าอันไหนสามเหลี่ยม อันไหนสี่เหลี่ยม พอโตขึ้นมาหน่อยป.2 ก็ต้องแก้โจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้น มี 2 ขั้นตอน และเริ่มใช้ไม้บรรทัดวัดของเป็นเมตรเป็นเซนได้แล้ว จนถึงป.3 ก็จะเริ่มหัดอ่านข้อมูลจากแผนภูมิง่ายๆ ได้แล้วครับ พอรากฐานในช่วงประถมต้นแน่นแล้ว ก็ถึงเวลาต่อเติมบ้านให้สูงขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือช่วงประถมปลายป.4 ถึงป.6 ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจากพื้นฐานเดิมๆ เนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรที่ซับซ้อนขึ้นได้บ้าง ช่วงนี้แหละครับที่คณิตศาสตร์จะเริ่มโชว์ความซับซ้อนของมันออกมา การคำนวณจะไม่ง่ายๆ ตรงไปตรงมาแล้ว โจทย์ปัญหาก็จะเริ่มมีหลายชั้น หลายขั้นตอนมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องใช้การคิดวิเคราะห์เพื่อวางแผนหาคำตอบกันแล้วล่ะครับ
สไลด์นี้โชว์ให้เห็นภาพการต่อยอดได้ชัดเจนมากเลยครับ จำเรื่องเศษส่วนที่เรียนตอนป .3 ได้ไหมครับ พอขึ้นป .4 ปุ๊บ มันจะแปลงร่างกลายเป็นทศนิยม แล้วพอป .5 ก็จะกลายเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เราคุ้นเคยกันดี หรืออย่างเรื่องรูปทรง จากที่เคยวัดแค่พื้นที่ 2 มิติ พอขึ้นป .5 ก็ต้องหาปริมาตร 3 มิติแล้ว แถมยังได้รู้จักเครื่องมือสำคัญสำคัญ อย่างหรมครนและอัตราส่วนในชั้นป .6 อีกด้วยครับ
และแล้วหลังจากจบประถม เด็กๆ ก็จะได้ก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ของคณิตศาสตร์ โลกที่แตกต่างจากเดิมแบบคนละเรื่องเลยครับ นั่นก็คือโลกของคณิตศาสตร์นามธรรมในระดับมัธยมนั่นเอง จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในระดับนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือการที่คณิตศาสตร์ไม่ใช่แค่การหาคำตอบที่ถูกอีกต่อไป แต่คือการเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง คือการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เหมือนเป็นภาษาใหม่ที่เราใช้เพื่ออธิบายสิ่งต่างๆ ที่ซับซ้อนรอบตัวเราครับ เส้นทางนี้จะพาเด็กๆ ไปเจอกับเครื่องมือที่ส่งพลังขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ เริ่มจากม.1 เจอสมการเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นก้าวแรกสู่โลกของพีชคณิต พอม.2 ก็เจอพระเอกของเรา ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ไปจนถึงม.3 ก็ได้เรียนตรีโกณมิติ ซึ่งทำให้เราวัดระยะทางของสิ่งที่อยู่ไกลมากๆได้ จนกระทั่งก้าวสู่ม.ปลาย ที่จะได้เรียนเรื่องเซตตรรกศาสตร์ ซึ่งเป็นพื้นฐานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์และ AI ในยุคนี้เลยนะครับ โอเค เราเดินทางกันมา 12 ปีเต็มๆ ผ่านมาหมดทั้งบวกลบคูณหาร สมการตรีโกณมิติ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราเรียนทั้งหมดนี้ไปทำไมกันล่ะ ทำไมนักเรียนทุกคนถึงต้องเรียนเรื่องพวกนี้ คำตอบก็คือ เป้าหมายที่แท้จริงของการเรียนคณิตศาสตร์ มันไม่ใช่แค่การบวกเลขให้ถูกหรือแก้สมการให้ได้ครับ แต่มันคือการฝึกสมองของเรา ฝึกให้เราคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นระบบ สามารถแก้ปัญหาแปลกๆ ใหม่ๆ ที่ซับซ้อนในชีวิตจริงได้ ซึ่งทักษะพวกนี้แหละครับ ที่มันจะติดตัวเราไปตลอดไม่ว่าเราจะไปทำงานอะไรก็ตาม
และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของเส้นทางการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 12 ปีตามหลักสูตรของเด็กไทย ตั้งแต่การนับเลขง่ายๆ ไปจนถึงแนวคิดที่ซับซ้อนมากๆ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมได้คิดกันต่อก็คือ คุณคิดว่าพิมพ์เขียวฉบับนี้ มันเตรียมเด็กไทยให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ ได้ดีพอแล้วหรือยังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ